ปีนี้ชนะสักที ลิเวอร์พูลอัดเอฟเวอร์ตัน 2-0 กักโปซัดประตูแรก หลังจากเริ่มต้นศักราชใหม่ปี 2023 ลิเวอร์พูลยังไม่ชนะใครในศึกพรีเมียร์ลีกได้เลย จนคนเชียร์ก็ท้อคนล้อก็เหนื่อย กระทั่งมาปลดล็อกได้ในเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้ครั้งที่ 242 ด้วยชัยชนะเหนือเอฟเวอร์ตันคู่แข่งร่วมเมืองไปด้วยสกอร์ 2-0 และโคดี้กักโปดาวเตะตัวใหม่ที่เพิ่งซื้อเข้ามาช่วงตลาดหน้าหนาว ก็ทำประตูแรกได้แล้ว จากฟอร์มที่กระท่อนกระแท่นของหงส์แดง และต้องมาเจอกับทีมหนีตกชั้นอย่างเอฟเวอร์ตันที่เพิ่งชนะจ่าฝูงอาร์เซนอลมาเมื่อนัดที่แล้ว ทำให้ศึกครั้งนี้ไม่ง่ายสำหรับพลพรรคหงส์แดง แต่ขึ้นชื่อว่าเป็นศึกดาร์บี้แมตช์แห่งเมอร์ซี่ไซด์ก็มีความสำคัญสำหรับทั้งสองทีมนอกเหนือจากผลการแข่งขัน เกมนี้ลิเวอร์พูลครองบอลได้มากกว่า และมีโอกาสยิงถึง 15 ครั้ง เข้ากรอบ 6 ครั้ง หลุดกรอบ 4 ครั้ง และโดนบล็อก5 ครั้ง ได้ 2 ประตู ส่วนทางเอฟเวอร์ตันนั้นมีโอกาสยิง 6 ครั้ง เข้ากรอบเพียง 1 ครั้ง หลุดกรอบไป 4 ครั้ง และถูกบล็อก 1 ครั้ง แทบไม่ได้สร้างอันตรายใดๆให้กับกองหลังหงส์แดงมากนัก เกมรุกสวนกลับของลิเวอร์พูลยังคงน่ากลัวเสมอ ประตูแรกที่ได้ก็มาจากการเก็บตกจากการบุกของเอฟเวอร์ตันที่เกือบขึ้นนำจากลูกเตะมุม แต่เมื่อทำพลาดก็เป็นหงส์แดงที่โต้กลับ ดาร์วินนูเยสได้บอลและกระชากไปที่กราบซ้าย ผู้เล่นลิเวอร์พูลเติมเกมมา โดยมีผู้เล่นถึง 4 คน แต่กองหลังเอฟเวอร์ตันมีแค่ 2 คน เป็นแบบนี้ก็เสร็จหงส์แดง นูเยสเปิดบอลย้อยข้ามหัวกองหลังเอฟเวอร์ตันมาให้ซาร่าแปบอลสวนทางผ่านนายทวารไปง่ายๆในนาทีที่ 36 เริ่มครึ่งหลังมาไม่กี่นาที ลิเวอร์พูลได้ประตูจากจังหวะที่ผู้เล่นถึง 3 คน ช่วยเพรสซิ่งรุมแย่งบอลจากอเล็กอีโวบี้ศูนย์หน้าเอฟเวอร์ตันที่ถูกรุมจนเสียบอล เกมโต้กลับของหงส์แดงเริ่มขึ้นทันที และส่งผลให้ได้ประตูที่ 2 จากโคดี้กักโป และจบเกมไปด้วยสกอร์นี้ ถ้าวิเคราะห์จากรูปแบบการเล่น สถิติการครองบอลการบุก นัดนี้เอฟเวอร์ตันสู้ลิเวอร์พูลไม่ได้ มีโอกาสเข้าทำน้อย จังหวะเกมรับก็หยุดยั้งความกระหายราวกับฉลามต้องการขย้ำเหยื่อของผู้เล่นลิเวอร์พูลไม่ได้เลย ลิเวอร์พูลมี 32 แต้ม อยู่ห่างจากพื้นที่ท็อปโฟร์อยู่ 9 คะแนน อย่างน้อยชัยชนะนัดนี้ก็ช่วยทำให้ขวัญและกำลังใจของทีมกลับมาได้ และยังมีโอกาสไล่ล่าพื้นที่แชมเปี้ยนลีกอยู่ ส่วนเอฟเวอร์ตันนั้นยังคงอยู่ที่อันดับ 18 ก็ต้องลุ้นหนีตกชั้นต่อไป เจอเก้นคล็อป เริ่มแก้ไขปัญหาทีละจุด นักเตะตัวความหวังใหม่อย่างดาร์วินนูเยสและโคดี้กักโปก็เริ่มเล่นได้เข้าระบบมีส่วนร่วมกับเกมนัดนี้มากขึ้น ที่สำคัญความทุ่มเทในระดับเกินร้อยของผู้เล่นเริ่มกลับมาแล้ว น่าจะเป็นนิมิตหมายอันดีสำหรับแฟนหงส์แดงทุกคน เพราะถึงอย่างไรเราก็ต้องให้กำลังใจทีมที่เรารักต่อไป ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใด ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถแลกเปลี่ยนกันได้ เพราะเราคือคอบอลด้วยกัน